สวัสดีครับเพื่อนนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับเหรียญที่ผมซื้อมาจากทางบ้านนะครับ เป็นเหรียญเก่าๆนะครับแต่ว่าสามารถขายได้จริงนะครับเนื่องจากว่านะครับมีหลายๆคนนี้นะครับผมเชื่อว่า คงไม่ทราบสาเหตุที่รับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้มีคำตอบนะครับหลายท่านนั้นก็ถามเข้ามาว่านะครับ Siam Channel นั้นมีการซื้อขายได้จริงไหมก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราซื้อขายได้จริงนะครับขอแค่เพื่อนๆเนี่ยนะครับตั้งใจฟังรายละเอียดของคลิปให้ดีว่าเราซื้อเหรียญแบบไหนธนบัตรแบบไหนแค่นั้นเองครับอย่างเช่นนะครับเหรียญนี้นะครับผมนำมาเป็นตัวอย่างนะครับว่าผมได้ซื้อมาจากคุณพี่ท่านนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ซื้อมาจากคุณพี่ท่านนี้นะฮะขออนุญาตปิดเบอร์โทรนิดนึงนะครับเพื่อไม่เป็นการรบกวนนะครับจากพี่สุภชัยนะครับนี่นะฮะสุภชัยนะครับ นะฮะ สุดอนนะฮะตารัตน์เนี่ยนะครับมาจากนี่ครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอบ้านไผ่นะครับนี่นะฮะเป็นที่อยู่ของพี่เขาได้ส่งมาขายให้นะครับผมก็ทำการโอนตังไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหรียญเก่าๆแบบนี้นะครับก็พอได้ค่านมลูกว่าอย่างนั้นนะครับก็แสดงความยินดีกับคุณพี่ด้วยนะครับคุณพี่ได้นำมาขายให้กับทางเราเราก็รีบโอนเงินให้เลยนะครับเนื่องจากว่าเห็นใจว่าคุณพี่นั้นต้องเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกนั่นเองครับทุกคนครับหลังจากนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งเจ้านะครับที่เราซื้อมานะครับก็คือเหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญแบบนี้เราก็ซื้อมานะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นเหรียญที่เรียกว่าเหรียญแบบนี้นะครับ ก็ใช้กันในสมัยรัชกาลที่9นะครับขอเติมความรู้นิดนึงสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเรียกว่าเหรียญ พระราชทานนะครับเป็นเหรียญพระราชทานนะครับของชาวเขา เมื่อครั้งอดีตการนั้นนะครับในหลวงรัชกาลที่9ได้นำเหรียญนี้เนี่ยนะครับมานะครับเรียกว่ามามอบให้กับนะครับชาวเขาที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนถือว่าเป็น เหรียญที่แทนบัตรประจำตัวประชาชนก็บ้าได้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่นะฮะเป็นเหรียญชาวเขานะครับตัวนี้ก็มีการปลอมแปลงออกมาเยอะเหมือนกันนะครับก็สังเกตสังการให้เป็นนะฮะสำหรับเหรียญรุ่นนี้มีทั้งแท้และไม่แท้นะครับเพราะว่ามีการเล่นหากันในตลาดนักสะสมอยู่นะครับค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเราซื้อมานะครับแล้วก็เหรียญนี้เช่นกันนะครับเหรียญนี้เช่นกันนะครับเหรียญที่เรียกกันว่าเหรียญนั่งบัลลังก์นะฮะของในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้มีอยู่3เนื้อด้วยกันนะครับก็จะมีนะครับ เนื้อเงินก็มีนะครับเนื้ออัปปาก้าและก็เนื้อทองคำนะครับแพงที่สุดคือเนื้อทองคำนะฮะสำหรับเหรียญ นั่งบัลลังก์แบบนี้นะครับจุดที่ผมจะให้ดูนะครับเหรียญนี้ขออนุญาตนิดนึงนะฮะเติมความรู้ให้นิดนึงนะครับ ว่าของแท้เขาดูตรงไหนนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่ถามมานะครับว่าอาจารย์ไอ้แท้หรือเทียมเนี่ยเขามีจุดให้ดูไหมนะฮะส่วนใหญ่จุดง่ายๆที่ผมให้จำเลยนะครับสำหรับเหรียญนั่งบัลลังก์นะฮะให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะตรงที่เป็น ผ่าพระบาทของพระองค์ท่านนี่นะครับพระบาทขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับก็คือนะฮะตรงนี้นะฮะจะต้องชิดกันอย่างนี้นะครับถ้าเป็นห่างๆนี่มีโอกาสปลอมเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็นะครับสังเกตสังการให้เป็นนะฮะว่ารุ่นไหนที่เป็นของแท้ของเทียมนะครับเพราะว่าการเล่นหาก็ราคาก็ต่างกันนะฮะเห็นไหมครับเหรียญนี้แท้นะครับ นี่นะครับก็จะมีทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้ออัลปาก้าแล้วก็เนื้อ ที่เป็นทองคำนะฮะทองคำนี่แพงสุดนะครับก็เล่นหากันอยู่แพงพอสมควรนะครับแล้วแต่จะตกลงกันนะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นเนื้อเงินนะฮะสำหรับเหรียญนี้นะครับนี่ฮะ2539นะครับเหรียญนั่งบัลลังก์เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ต้องบอกว่าน่าเก็บสะสมนะครับสำหรับนักสะสมนะครับใครที่นะครับจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์สถานหรือว่านะครับเป็นที่ระลึกนะครับเมื่อระลึกถึงพระองค์ท่านเมื่อระลึกถึงพระบารมีของพระองค์ท่านที่มีต่อชาวไทยทั่วไทยและก็ทั่วโลกนะฮะ ในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะครับนี่ฮะดูสวยงามนะครับเหรียญนี้ก็น่าเก็บสะสมได้นะครับนะฮะอีกเหรียญหนึ่งที่ผมซื้อมานะครับก็เป็นเหรียญของสมเด็จโตนะครับนี่ฮะรุ่นนี้ ข้างหลังจะเป็นชินบัญชรแบบนี้นะครับ ก็มาในแพ็กเกจเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าเป็นพระที่มีราคาสูงอะไรนะครับแต่ว่าก็ผมก็ชอบเก็บนะครับในแบบนี้นะครับในแบบของผมนะฮะ3เหรียญนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่าทางเราซื้อมานะครับไม่ได้ว่าทำคลิปออกมาแล้วจะหาเหรียญได้เยอะขนาดนี้มาทำคลิปเยอะขนาดนี้เป็นไปไม่ได้นะครับมานะครับมาในส่วนของประเด็นเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญเก่ามากเลยแต่ว่าผมก็ยังประเมินราคาให้พอค่านมของลูกว่าอย่างนั้นนะครับก็ได้ไปประมาณ200กว่าบาทนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับมันสึกมากๆเลยเห็นไหมฮะ สึกจนมองไม่เห็นตัวหนังสือนะฮะเป็นเหรียญที่เก่านะของในหลวงรัชกาลที่9นะครับตัวหนังสือไม่เห็นนะเป็นแบบนะครับแบบ สุดๆแล้วเนี่ยนะครับแต่ถ้าคมๆใหม่ๆนี่ก็หลักพันก็น่าจะได้กันอยู่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่ามี2พระพักตร์นะ ถ้าใครไปเจอแบบเหมือนโลวิตะเนี่ยนะครับเป็นแหลมๆอย่างนี้เหมือนที่ผมทำอย่างนี้เนี่ย อันนั้นจะราคาดีกว่านะถ้าใครมีก็แบ่งปันมาได้นะครับยินดีรับซื้อนะครับตัวนี้จะเป็นถ้าเอาง่ายๆว่าเป็นบล็อกแบบยังหาง่ายนะครับถ้าโลบิตะจะเป็นแหลมๆอย่างนี้นะถ้าใครเจอเหรียญนี้นะ ถ้าใครเจอแบบแหลมๆเหมือนที่ผมขีดเนี่ยนะฮะเป็นแหลมๆอย่างเงี้ย นะครับเหมือนโลบิตะเนี่ยนะครับบล็อกโลบิตะเนี่ยก็ยินดีรับซื้ออยู่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรนะครับจากคุณพี่ทาง อำเภอบ้านไผ่นะครับพี่สุภชัยนะครับ สุภไทยสกุลนรารัตน์นะครับอยู่บ้านเลขที่ 635/36 หมู่ 1นะครับตำบลอะไรนะครับเนี่ย แจนจบพิษหรือเปล่านะครับอ่านผิดขออภัยนะตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ นะฮะตำบลบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่นะฮะจังหวัดขอนแก่นนะครับส่งมาเพื่อนๆดูตรงนี้นะฮะดูตรงนี้นะครับจุดข้อสำคัญนะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงมาจิ้มฟันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับพลิกหลังกลับมาเอาง่ายๆตรงนี้นะฮะเอาง่ายๆตรงนี้คือประเด็นสำคัญของเหรียญนะครับว่ามีราคาหรือไม่มีราคานะครับให้ทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะครับ นะฮะ ก็คือเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันสึกนะฮะมันสึกนะ มันสึกนะครับแต่ว่าก็พอมองเห็นอยู่ให้ทุกคนสังเกตนะครับก็คือ เหรียญที่เป็นตาแผ่นดินนะครับปีที่พูดถึงคือ 2493 ให้ทุกท่านสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงที่เป็นเลข5กับเลข0อันนี้มันสึกไปหน่อยนะครับคือแบบเก่ามากว่างั้นเถอะนะ เลข5กับเลข0นี่คือแบบเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับเป็นใหญ่ๆเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย สอเสือกับตอเต่าจะชิดๆกันหน่อยนะครับคือมันเป็นบล็อกหนาว่างั้นเถอะนะครับเป็นบล็อกหนาที่เขาเล่นกันนะครับเขาเรียกบล็อกหนานะ นี่ฮะตัวหนังสือจะเป็นเหลี่ยมๆบางเหรียญเนี่ยตัวนี้จะเป็นกลมๆนะฮะกลมๆห่างๆไกลๆอย่างนั้นไม่ได้รับซื้อถ้ามีเยอะๆก็ประเมินให้อยู่เป็น100 200เหรียญประเมินให้อยู่แต่ถ้าแบบนี้เหรียญ2เหรียญก็ประเมินให้ได้นะครับนี่ฮะ ลองดูนะครับลองไปหาดูนะครับแบบนี้นะใครเจอใครมีนะครับใครมีนะ50สตางค์นี้ครับ2493นะครับก็ลองไปสังเกตตรงนี้ที่ผมบอก1เนี่ยตรงนี้5กับ0เนี่ยแล้วก็สกตเนี่ยนะครับให้ชิดๆกันนะครับเหรียญนี้ก็ขายได้เลยนะครับก็ประเมินให้ได้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปตัวอย่างนะครับที่นะครับยืนยันว่าทางเราได้รับซื้อจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงนะครับในพวกของพวก AI ที่นะครับมาโพสต์ว่าไม่ซื้ออย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องไปเชื่อเขานะครับท่านมีท่านส่งมาเลยนะครับพิสูจน์ด้วยตัวคนเองนะครับว่าทางเรามีการประเมินจริงไหมนะครับถ้าไม่ใช่ขออนุญาตนะครับอ่านอย่างเดียวนะนี่จะว่ามีFC นั้นนะครับให้ความสนใจนั้นส่งเข้ามาจำนวนมากวันหนึ่งหลายหมื่นข้อความนะครับถ้าอาจารย์ไม่อ่านวัน2-3วันนี่โหยเป็นหลักหมื่นขึ้นนะครับใครมีก็ติดต่อได้เลยนะครับ ID ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชม Siam Channel นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับใครแชร์ไปขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับวันนี้3ตัวตรง2ตัวแตกนะครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ